Hallo, herzlich willkommen zu meiner Seite พบกับครูปอนอีกเช่นเคยนะครับในเพจครูปอนสอนเยอ วันนี้นะครับครูปอนก็จะมาสอนนักเรียนเรื่อง Verben ที่ใช้กับตัวเชื่อมหรือว่า Preposition für นั่นเองนะจ๊ะ โดยปกติแล้วเนี่ยคำว่า für เนี่ยมันก็มีความหมายโดยตรงว่าเพื่อให้หรือว่าสำหรับอยู่แล้วเนาะเออถ้ามันแปลตรงตัวแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าบางครั้งนะครับ Verb เป็นบางตัวมันต้องใช้กับตัวเชื่อม für เสมอเลยแล้วมันดันไม่ได้แปลว่าเพื่อหรือสำหรับนะมันจะยังไงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนเรื่อง Verben ที่ใช้กับตัวเชื่อม für กันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแปลเป็นความหมายไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับอ่ะทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่คำแรกนะครับ นักเรียนอ่ะเป็นคำที่เบสิกง่ายๆก่อนละกันนะทุกคนน่าจะเคยได้ยินได้ฟังกันนะครับ Danken für เนาะ Danken ขอบคุณใช่ปะขอบคุณสำหรับเรื่องอะไรนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ für หลักการของ für ก็คือ für เนี่ยเป็น preposition นะที่จะต้องตามด้วยกรรม accusative เสมอเลยนะจำไว้เลยนะครับเสมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่ามันจะเคลื่อนที่ไม่เคลื่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นกับมันก็แล้วแต่ถ้าเป็น für เนี่ยมันโดนล็อกไว้แล้วจะต้องตามด้วยกรรม accusative เสมอทุกครั้งนะครับอ่ะขอบคุณเรื่องอะไรนะ ซึ่ง danken für เนี่ยมันก็จะมีความหมายเหมือนกับ sich bedanken für เหมือนกันเลยนะแปลว่าขอบคุณเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้านักเรียนใช้ bedanken นักเรียนจะต้องใช้กับ sich bedanken หรือว่าเป็นตัวกริยาสะท้อนนะครับ reflexives Verb นะ sich bedanken für เสมอนะครับอืมนะเหมือนกันนะครับบวก accusative นะครับโอเคนะ ก็จะแปลว่าขอบคุณสำหรับเรื่องอะไรสักอย่างนะครับอ่ะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆกันแล้วกันเนาะ Ich danke Ihnen für Ihr Geschenk นะก็จะแปลเหมือนกับ Ich bedanke mich für Ihr Geschenk ฉันขอขอบคุณคุณนะสำหรับของขวัญอ่าประมาณนี้นะครับนะเราจะสังเกตได้ว่า danken เห็นไหม danken ตามด้วย für ก็คือขอบคุณสำหรับเรื่องอะไร แต่ว่าถ้าจะเป็น sich bedanken เนี่ยก็ใช้กับ für อีกเช่นกันนะครับ ตามด้วยกรรม accusative นะครับเนาะ das Geschenk ของขวัญนะครับโอเค อันนี้ยังง่ายอยู่นะ มาดูคำต่อไปดีกว่านะครับ จะยากขึ้นเรื่อยๆเนาะคำต่อไปนะครับ erklären für erklären für แปลว่าแจ้งว่าเป็นประกาศให้เป็นหรือว่าเรียกว่าเป็นนะครับคำว่า erklären เนี่ยมันก็แปลว่าอธิบายอยู่แล้วนะอธิบายแจ้งประกาศหรือว่าเออบรรบรรยายให้เข้าใจอ่ะเออนั่นแหละอธิบายให้เข้าใจ แต่ถ้าใช้กับตัวเชื่อม für นะครับ erklären für ตามด้วย adjective นะอันนี้ต้องระวังนะครับนะก็คือจะแปลว่าแจ้งว่าเป็นเรียกว่าเป็นหรือประกาศให้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะตามด้วยคำคุณศัพท์หรือ adjective อ่ะไปดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะจะได้เข้าใจนะครับ Also, er hat das Ergebnis für falsch erklärt, aber er hat sich geirrt. โอเค เขาได้แจ้งว่าผลลัพธ์นี้เนี่ยผิดพลาด แต่เขาเนี่ยดันทำผิดพลาดซะเองนะครับ โอเค ตรงนี้จะสังเกตว่าเราใช้ เห็นไหม erklärt für นะ hat erklärt für อันนี้ใช้เป็น perfect นะครับ hat erklärt für คือเขาแจ้งว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่ผิดพลาดนะ แต่เขาเนี่ยเป็นคนดัน sich geirrt ก็คือทำพลาดซะเองเนาะจะสังเกตว่า für เนี่ยจะตามด้วย adjective falsch เห็นไหมครับ für falsch erklärt เนาะเขาแจ้งว่ามันอ่ะมันมันผิดพลาดเนาะโอเค อะไรผิดพลาดครับ das Ergebnis นะครับ das Ergebnis ก็คือผลลัพธ์นั่นเองเนี่ยครูจะขีดเส้นใต้ไว้ให้เนาะนักเรียนก็ไปอ่านเอาเองได้นะจ๊ะเนี่ยเขาได้แจ้งว่าผลลัพธ์เนี่ยมันผิดพลาด แต่ว่าเขาเนี่ยดันผิดพลาดทำผิดพลาดเนี่ยเสียเองนะครับ sich sich irren ก็คือทำพลาดหรือว่าทำผิดพลาดนั่นเองเนาะอันนี้เดี๋ยวครูจะขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ sich geirrt ก็คือมาจาก sich irren นะครับ ก็คือทำผิดพลาดนะครับอ่ะโอเค อีกครั้งนะครับ Er hat das Ergebnis für falsch erklärt, aber er hat sich geirrt. เขาได้แจ้งว่าผลลัพธ์นี้ผิดพลาด แต่เขาดันทำผิดพลาดเสียเอง โอเคนะ ต่อไปคำต่อไปนะครับคำนี้เนี่ยเป็นคำที่เจอบ่อยเหมือนกันนะ ก็คือคำว่า halten für นะ halten für ตามด้วย accusative ก็ได้ หรือว่าตามด้วย adjective ก็ได้นะครับ แปลว่า ถือว่าเป็น จัดว่าเป็น มองว่าเป็น halten für อ่ะ ยกตัวอย่างดีกว่ามา จะได้เข้าใจนะ Jeder hält ihn für einen Lügner. ใครๆก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นคนขี้โกหกนะ นักเรียนดูจากคำนี้นะครับ halten für เห็นปะผันเป็น hält เมื่อมันเป็นประธานมันเป็นเอกพจน์เนาะ jeder เนี่ย ทุกๆคนเนี่ยใครๆก็ไม่ว่าใครก็เนี่ยมองเขาว่าเป็นคนขี้โกหกนะ hält ihn für เห็นไหมครับ how มาจาก halten für für อะไรครับ für einen Lügner คือมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนขี้โกหก เห็นปะตรงนี้เป็นคำนามแล้ว ตามด้วยกรรม accusative ตรงนี้เป็น accusative แล้วนะ เป็นนามแบบ accusative เนาะ เออ เป็นกรรมแล้วล่ะ เห็นไหมเอ่ย แปลว่าคนโกหกนะครับ der Lügner นะครับ คนขี้โกหก เห็นไหมเอ่ย มันก็คือจะแปลว่าแบบมองว่าเขาเป็นคนยังไงอ่ะ เออ จัดว่าเป็นยังไง มองว่าเป็นยังไงนะครับ นอกจาก halten für จะตามด้วยคำนามที่เป็น object เนาะ เป็นกรรม accusative แล้วเนี่ย ยังจะสามารถตามด้วย adjective ได้อีกด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น ich halte ihn für unglaubwürdig นะฉันมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลย แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เห็นไหม Ich halte ihn für หรือว่า jeder hält ihn für อ่ะประโยคเดิมเลยนะอืมแต่ว่าเปลี่ยนคำนะ เปลี่ยนเป็นคำว่า unglaubwürdig ก็ได้นะ เป็นคนแบบไม่น่าเชื่อถือแบบนี้เนาะ Unglaubwürdig นี่ แบบนี้ก็ได้นะอืม unglaubwürdig เป็น adjective นะครับ adjective นะแปลว่าไม่น่าเชื่อถือ ตรงนี้นะ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าจะบอกว่าใครๆก็มองว่าเขาเป็นคนไม่น่าเชื่อถือเลย ก็จะบอกว่า hält also jeder hält ihn für unglaubwürdig นะใครๆก็มองว่าเขาเป็นคนไม่น่าเชื่อถือเห็นปะ halten für ตามด้วย adjective ก็ได้ หรือ halten für ตามด้วยคำนามก็ได้นะเออ jeder hält ihn für einen Lügner ใครๆก็มองว่าเขาเป็นคนขี้โกหกเนาะทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะสับสนระหว่าง halten für กับ halten von มันต่างกันยังไง เออ มันมี halten von ด้วยนะครับนักเรียน halten von อ่ะ จดเพิ่มไปนะครับ ถ้าเป็น halten von เนาะ จะ บวกด้วย dative นะ เออ เพราะว่า von มันจะต้องตามด้วยกรรม dative เสมอนะครับ จะแปลว่าคิดว่าเป็นหรือว่าคิดกับใครยังไงเนาะ อืม คิดว่าเป็น คิดว่า เป็นหรือว่า คิดกับยังไง คิดกับใครยังไง คิดกับใครยังไง อือฮึหรือว่าใส่ใจความคิดของใครเนาะ คือเก็บเรื่องนี้มาใส่ใจหรือว่าสนใจความคิดของใครสักคนเนาะ ใส่ใจความคิดของใครสักคน จุดจุดจุดอ่ะ ซึ่ง สิ่งที่ทำให้สองตัวนี้แตกต่างกันน่ะ ไม่ใช่ความหมายครับ แต่มันดันเป็นโครงสร้างประโยคเนาะ เพราะว่า halten von ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเจอ มักจะใช้ในประโยคคำถามกับปฏิเสธนี่แหละ อืม คือความหมายมันคล้ายๆกันอะคือมองว่าเป็นยังไง คิดว่าเป็นยังไง เนาะ ใส่ใจว่าเป็นยังไง แต่ว่า ตัว halten von เนี่ยมักจะใช้ในประโยคคำถามเนาะ อ่ะ ครูเขียนปย ครูเขียนปยนี่คือประโยคนะ มักจะใช้ในประโยคคำถาม กับประโยคปฏิเสธครับ ปฏิเสธ ยกตัวอย่างเช่น เอ Was hältst du von diesem Buch เธอ เธอมองว่าหนังสือเล่มนี้เป็นยังไง เธอคิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นยังไง Was hältst du von ihm เธอ เธอมองว่าเขาเป็นคนยังไงอ่ะอะไรแบบนี้นะครับ หรือหรือปฏิเสธไปเลยว่า ฉันไม่ได้สนใจอะไรเขามากนะ Ich halte nicht viel von ihm ฉันไม่ได้ใส่ใจอะไรความคิดของเขามาก ฉันไม่ได้สนใจอะไรเขามากนะครับ แบบนี้ก็ได้ Ich halte nicht viel von ihm แบบนี้เนาะอืมก็คือคิดว่าเป็นใส่ใจเอาเรื่องของเขามาใส่ใจนะ หรือว่าสนใจความคิดของเขาเห็นไหมมันมักจะใช้ในประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธนะจ๊ะ ถ้าเป็น halten von อือฮึ halten von อ่ะกูเขียนเป็นให้นี่ halten von บวกด้วย dative นะครับ แต่ถ้าเป็น halten für เนี่ยมักจะใช้ในประโยคบอกเล่าเนาะโอเค อันนี้ก็ข้อแตกต่างของมันเนาะประโยคบอกเล่าอ่ะแต่ก็ความหมายก็คล้ายๆกันนะครับ แปลว่า ถือว่าเป็นจัดว่าเป็นมองว่าเป็นนะจ๊ะ โอเค มาถึงคำต่อไปนะครับ นักเรียนมาดูกันต่อเลยนะครับ kämpfen für ตามด้วยกรรม accusative เนาะแปลว่าต่อสู้เพื่อใครหรือว่าเพื่ออะไรนั่นเองเนาะคำว่า für นี่ก็แปลว่าเพื่ออยู่แล้ว มันก็ง่ายนะตรงตัวเลยนะครับ kämpfen ก็คือต่อสู้ใช่ปะเออนะครับยกตัวอย่างเช่น er kämpft seit Jahren für seinen Traum นะเขาต่อสู้เพื่อความฝันของเขาเนี่ยมาหลายปีแล้วนะจะสังเกตว่าเขาจะใช้ kämpfen เห็นไหม er kämpft นะจุดๆ für seinen Traum นะคำว่า Traum ก็มาจาก der Traum ที่แปลว่าความฝันนั่นเองนะครับ der Traum เนาะตรงนี้โอเคเดี๋ยวกูขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ der Traum แปลว่าความฝันนะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทบทวนนะครับ er kämpft seit Jahren für seinen Traum เขาต่อสู้เพื่อความฝันของเขามาหลายปีนะอันนี้ kämpfen für เนาะแปลว่าต่อสู้เพื่อใครหรือว่าเพื่ออะไรนะจ๊ะอ่ะคำต่อไปเลยนะครับคำต่อไปนะครับ sei für ก็คือ verb sei กับตัวเชื่อม für oder verb sei ตามด้วย gegen นะเออแล้วก็ตามด้วยกรรม accusative นะครับแปลว่าเห็นด้วยเข้าข้างถ้าใช้กับ sei für นะแต่ถ้าเป็น gegen ก็คือไม่เห็นด้วยหรือว่าเป็นศัตรูไม่เข้าข้างนั่นเองนะครับ คือตรงกันข้ามกันเลยเนาะอันหนึงคือเห็นด้วย อันหนึงก็คือไม่เห็นด้วยอ่ะโอเค ยกตัวอย่างละกัน ยกตัวอย่างนะครับ Wer nicht für mich ist ist gegen mich ใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับฉัน ก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูกับฉันนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะสังเกตได้ว่าเขาใช้ verb sei นะ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ นักเรียนดูตรงนี้ก็ได้ Wer nicht für mich ist เห็นปะ เนาะ wer ist nicht für mich เนี่ยก็คือแบบเอ้ย wer nicht für mich ist เห็นปะอืม Verb sein ist นะครับ แล้วก็ für เนาะก็คือใครที่ทำไมครับเห็นด้วยเนาะใครที่ไม่เห็นด้วยกับฉันเออ ist gegen mich ก็คือจะเท่ากับว่าเป็นศัตรูกันเออนะอยู่ตรงข้ามกับฉันนั่นเองนะครับ ist gegen mich ตรงนี้เนาะ ist gegen mich เห็นไหมเอ่ยส่วน wer นี่ก็แปลว่าใครเนาะโอเคนะครับ ตามทันนะครับ อันนี้นะง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเพื่อหรือสำหรับเสมอไปเห็นไหมบางทีมันก็ใช้ für ตามด้วย verb ต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนความหมายไปตามบริบทนะแล้วก็สถานการณ์ตรงนั้นนะครับ เราก็ต้องดูประโยคแวดล้อมด้วยนะจ๊ะอ่ะทบทวนนะครับ Wer nicht für mich ist, ist gegen mich ใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับฉัน ก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูกับฉัน เห็นไหมครับ อันนี้ตรงกันข้ามกันเลยนะ Verb sein für ก็คือเห็นด้วยเข้าข้าง gegen ถ้า Verb sein ตามด้วย gegen เนาะ ist gegen บางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็คือไม่เห็นด้วย อืม ไม่เข้าข้าง เป็นศัตรู ตรงกันข้ามเลย โอเคนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ มาดูคำต่อไปนะฮะ sich entscheiden für sich entscheiden für ตามด้วยกรรม akkusativ ก็คือตัดสินใจเรื่องอะไรนะครับ อันนี้เป็นกริยาสะท้อนอีกแล้วนะครับ sich entscheiden für ต้องมี sich เสมอนะ แล้วก็ผันตามตัวประธานด้วยนะครับ ตัดสินใจเรื่องอะไรอายกตัวอย่างแล้วกันนะครับ Ich habe mich für den ärztlichen Vorschlag entschieden ฉันได้ตัดสินใจทำตามคำแนะนำของแพทย์นะจ๊ะ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวกูจะไฮไลท์ตัว sich entscheiden für ให้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เขาใช้เป็น perfect เนาะ ก็ต้องเป็น habe mich ตรงนี้เนาะ แล้วก็ für entschieden นะครับ entschieden เป็น verb ช่อง สาม ของ entscheiden เนาะ โอเคนะครับ เขาตัดสินใจเรื่องอะไรล่ะ เขาตัดสินใจเรื่องของที่จะทำตามคำแนะนำของแพทย์ก็คือ den ärztlichen Vorschlag เนาะ ärztlichen ก็ขยายคำว่า Vorschlag อยู่นั่นเองนะครับ ärztlichen ก็คือเกี่ยวกับแพทย์เกี่ยวกับคุณหมอเนาะ der Vorschlag ก็คือคำแนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือคำแนะนำของแพทย์นะครับ มาจาก der ärztliche Vorschlag เปลี่ยนเป็น den ärztlichen Vorschlag นะครับ เมื่อเป็นกรรม akkusativ นั่นเองนะครับ เห็นไหมเอ่ยว่าตรงนี้เนี่ย sich entscheiden für ก็คือตัดสินใจว่าจะทำอะไรนะ ตัดสินใจเรื่องอะไรนั่นเองนะ ไม่ได้แปลว่าเพื่อหรือให้หรือสำหรับเสมอไปนะครับ ในสถานการณ์นี้อ่ะทบทวนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ So ich habe mich für den ärztlichen Vorschlag entschieden ฉันได้ตัดสินใจทำตามคำแนะนำของคุณหมอ โอเคนะครับตะต่อไปนะครับคำต่อไปเลยนะครับ sich entschuldigen für ตามด้วยกรรม akkusativ นะครับ entschuldigen ขอโทษขออภัยในเรื่องอะไรนะครับ อันนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่เนาะ อาจจะเคยเจอกันบ่อยๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น sich อ่า entschuldigen มันเป็นกริยาสะท้อนด้วยนะจ๊ะ ต้องมี sich ด้วยนะนะอายกตัวอย่างเช่น Ich möchte mich bei Ihnen für mein unhöfliches Benehmen entschuldigen. ฉันอยากจะขอโทษคุณเรื่องการกระทำที่ไม่สุภาพของฉันนะครับ อ่าเดี๋ยวกูจะไฮไลท์นะ ไฮไลท์ตัวที่เป็น sich entschuldigen für ก็คือตรงนี้ครับ mich ถูกไหมครับ mich อะไรครับ für แล้วก็ entschuldigen ตรงนี้นะครับ ก็คือขอโทษเรื่องอะไรนะใช้ für แต่ถ้าขอโทษใครนะครับ จะใช้ bei นะครับ ตรงนี้นี่ขอโทษใครก็จะใช้ bei ตามด้วย dative นะ bei บวก dative หมายถึงเราขอโทษใครสักคนนะครับ ตามด้วยคนที่เป็นกรรม dative ด้วยนะครับ entschuldigen bei ขอโทษใคร ถ้า sich entschuldigen für ก็คือขอโทษเรื่องอะไรนั่นเองนะเขาบอกว่าเขาอยากจะขอโทษเรื่องการกระทำที่ไม่สุภาพของฉันนะครับ für mein unhöfliches Benehmen นะครับ ตรงนี้ das Benehmen ก็คือแปลว่าการกระทำนะครับ มีค่าเท่ากับ das Verhalten นะอืม das Benehmen das Verhalten แปลเหมือนกันเลยนะครับ การกระทำหรือว่าพฤติกรรมนั่นเองนะครับ พฤติกรรมที่ไม่สุภาพ การกระทำที่ไม่สุภาพนั่นเองนะ unhöfliches ก็มาจาก un ที่แปลว่าไม่เนาะ höflich ก็คือสุภาพนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไม่สุภาพก็ unhöflich โอเค ตามทันนะ ก็อยากจะขอโทษที่ไม่สุภาพ อ่ะ ทบทวนนะครับ ประโยคนี้นะครับ Ich möchte mich bei Ihnen für mein unhöfliches Benehmen entschuldigen. ฉันอยากจะขอโทษคุณนะสำหรับเรื่องการกระทำที่ไม่สุภาพของฉัน โอเค ประมาณนี้นะครับคำต่อไปนะครับ อันนี้เจอบ่อยมากๆ มาก ๆ เลยนะ แล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าเพื่อหรือสำหรับด้วย ต้องตั้งใจเรียนเป็นพิเศษนะ มาดูคำนี้ครับ เจอแน่นอนนะครับ sich interessieren für ตามด้วยกรรม accusative นะ แปลว่าสนใจเรื่องอะไร อีกครั้งนะครับ คือสนใจเรื่องอะไรนะ เออ นะ ใช้ für นะครับ อย่าสับสนนะ บางคนบอกว่าครูเรียนภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษมันใช้ I am interested in something เนาะ be interested in something อย่าตีกันนะครับ นักเรียนใจเย็นก่อน ใครที่เรียนภาษาอังกฤษมาลืมภาษาอังกฤษไปก่อน ห้ามตีกัน เพราะภาษาอังกฤษมันจะใช้ in แต่ถ้าเป็นเยอรมันจะใช้ für นะ ต้องจำเป็นเยอรมันไปเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งภาษาอังกฤษไม่ได้มีกริยาสะท้อนด้วยเนาะ เออ อันนี้มันเป็น reflexives Verb นะครับ เป็นกริยาสะท้อนด้วยนะครับ ต้องมี sich เสมอเลยนะ แล้วก็ใช้ für ด้วยนะครับ สนใจในเรื่องอะไร ยกตัวอย่างเช่น Sie interessiert sich für die deutsche Sprache หล่อนสนใจภาษาเยอรมันนะจ๊ะ อ่ะ ดูตรงนี้เดี๋ยวกูจะไฮไลท์ไปให้นะครับ interessiert sich เห็นไหมแล้วก็ für เนี่ยก็คือเราหล่อนเนี่ยสนใจ เห็นไหมครับ อือสนใจในเรื่องของ die deutsche Sprache ภาษาเยอรมันนั่นเองนะครับ die Sprache ก็คือภาษานะครับ อ่ะขีดเส้นใต้ให้แล้วนะ นักเรียนตามไปจดได้นะจ๊ะ <laughs> โอเค ต่อไปคำต่อไปนะครับ ก็คือ sich schämen für มาอีกแล้ว แปลว่าละอายละอายใจแล้วก็อับอายนะครับ มันเป็นกริยาสะท้อนอีกตัวหนึ่งนะครับ sich schämen für นะ sich schämen ก็คือละอายใจหรือว่าอับอายเนาะอับอายในเรื่องอะไรนะใช้ für ตามด้วยกรรม accusative นะครับ ยกตัวอย่างดีกว่ามาจะได้เข้าใจเนาะ Für dieses Verhalten sollten Sie sich schämen คุณควรละอายแก่ใจต่อพฤติกรรมนี้นะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะไฮไลท์เอ่อ für ไว้ให้นะครับ ว่าจะต้องใช้กับ für เนาะ für นี่แล้วก็มัน schämen นะ schämen für เอ๊ะ sich schämen für อ่ะนี่ตรงนี้ sich schämen für จะสังเกตได้ว่ามันมาใช้ด้วยกันเนาะแล้วคือเราเนี่ยควรละอายใจเรื่องอะไรอ่าโอเค ส่วนคำศัพท์ที่น่าสนใจนี่ก็คือคำว่า Verhalten นะครับ ที่เคยสอนไปเมื่อตะกี้นี้ใช่ป่ะ เพิ่งสอนอยู่หยกๆนะครับ Verhalten มาจาก das Verhalten นะที่แปลว่าพฤติกรรมหรือว่าการกระทำนั่นเองนะครับ das Verhalten พฤติกรรมการกระทำแปลเหมือน das Benehmen นะครับ ซึ่งคำคำนี้เนี่ยสามารถแปลงเป็น verb ได้ด้วยนะ ก็จะเป็นเป็นกริยาสะท้อนก็จะเป็น sich verhalten oder sich benehmen ก็คือประพฤติตัวหรือว่าทำตัวนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นคุณควรละอายใจต่อพฤติกรรมเยี่ยงนี้นะ ต้องพูดว่าไงครับ Für dieses Verhalten sollten Sie sich schämen ควรละอายแก่ใจนะทำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย โอเคคำมาถึงคำสุดท้ายแล้วครับ นักเรียนสำหรับวันนี้แม่เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือคำว่า sorgen für อีกครั้งนะครับ sorgen für sorgen für อันนี้ไม่มี sich นะ sorgen für เลยนะครับ sorgen für ตามด้วยกรรม accusative นะครับ นักเรียนแปลว่าอะไรครับ แปลว่าดูแลดูแลจัดหาจัดเตรียมจัดการดูแลรับผิดชอบเรื่องนะ คือจัดหาจัดเตรียมมาให้อ่ะ อืม คืออาจจะเป็นได้ทั้งการดูแลเอาใจใส่จัดหาจัดเตรียม แล้วก็หมายถึงการที่ไปสั่งซื้อสั่งหาหรือคือไปเตรียมของมาให้ด้วย เป็นคนจัดแจงดูแลที่จะไปรับผิดดูแลรับผิดชอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ความหมายจะแนวแนวนี้นะครับ ดูแลจัดหาจัดเตรียมจัดการอ่ะยกตัวอย่างเช่นละกันนะเอ่อ er sorgt für die Getränke auf der Party เขาดูแลเรื่องการจัดหาซื้อเครื่องดื่มในงานปาร์ตี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวครูจะไฮไลท์ไว้ให้นะ sorgt für มาจาก sorgen für นั่นเองนะครับ เห็นไหมเอ่ย คือเขาเป็นคนดูแลจัดหานะซื้อเครื่องดื่มเนี่ย er sorgt er sorgt für die Getränke เห็นไหมเขาจัดซื้อ เขาต้องดูแลจัดหาซื้อเครื่องดื่มใช่ไหมครับ ในงานปาร์ตี้อ่ะครับ เห็นไหม auf der Party ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Verben mit Präposition für นะก็ให้นักเรียนเอาไปอ่านดูคร่าวๆนะครับเพื่อจะ เอาไปใช้ได้อย่างถูกต้องว่าเฮ้ยถ้าเราเจอกริยาเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องใช้กับตัวเชื่อม für นะแล้วบางทีเนี่ยตัวเชื่อม für ไม่ได้แปลว่าเพื่อหรือว่าให้หรือว่าสำหรับเสมอไปนะในบางสถานการณ์เนี่ยมันก็อาจจะแปลว่าเรื่องก็ได้นะขอโทษเรื่องอะไรขอบคุณเรื่องอะไรหรือว่า อาจจะไม่ได้มีความหมาย อย่างนั้นเลยนะอาจจะเป็นอีกความหมายหนึ่งไปเลยก็ได้เปลี่ยนความหมายไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยแปลจากบริบทนะพยายามดูประโยคแวดล้อมพยายามดูประโยคก่อนหน้าประโยคหลังนะดูสถานการณ์ให้ดีนะครับก่อนที่จะแปลนะแล้วก็เอาภาษาไปใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญก็คือ für ยังไงยังไงไม่ว่ามันไม่ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ไหนนะมันก็ต้องตามด้วยกรรม Akkusativ เสมอเลยนะครับจำไว้เลยนะอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้รับความรู้แบบหอมปากหอมคอนะกรุบกริบนะครับส่วนเรื่องชีตเนี่ยเดี๋ยวครูจะแจกลิงก์แจกชีตไว้ให้นะครับนักเรียนไม่ต้องจดให้เมื่อยมือนะเดี๋ยวเอาชีตไปอ่านได้เลยนะครับแล้วก็อาจจะมีการจดตรงจดตามด้วยนะจะได้แบบว่าจำได้นะครับทบทวนได้อย่างดีเลยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ออกไปแชร์ออกไปนะครับ <laughs> โอเคไงก็ขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยครูปอนจะมาพร้อมกับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับภาษาเยอรมันนะครับให้ได้เรียนกันฟรีๆอีกแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Tschüss.